ซื้อ iPad Air 5 มาติดฟิล์มกระดาษอะไรดีค่ะ เป็นคำถามที่คนส่งเข้ามาถามเยอะมากช่วงนี้นะ แล้วก็วันก่อนค่ะอุ้มไปเดินแฟชั่นนะ เข้าไปที่ iStudio ได้กล่องนี้มาเลยเป็น HOGO Paper Film Glass นะคะ จะบอกว่าอันนี้อุ้มเคยรีวิวไปเมื่อครั้งที่แล้วนะ ถ้าใครจำได้ค่ะ HOGO เองค่ะ ถือว่าเป็นแบรนด์แรกนะที่สามารถทำฟิล์มกระจกพื้นผิวกระดาษได้ มันก็เลยมีความแข็งแรงทนทานในการปกป้องหน้าจอของเรา แล้วก็ feeling ในการเขียนนะคะ ก็ให้ความรู้สึกเป็นกระดาษเหมือนที่อุ้มเคยเล่าให้ฟังกันไป ส่วน Gen 2 นี่ค่ะ มีการพัฒนาเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในส่วนของการถนอมนะ หัวปากกาหลายคนชอบบอกว่าเฮ้ยเขียนบนแบบฟิล์มกระดาษแล้วมันชอบแบบมีปัญหาที่หัวปากกาใช่ไหมตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมานะคะ เพื่อเรื่องนั้นเลย เดี๋ยวพาไปแกะกล่องนะคะ แล้วก็ติดกันเลยแบบเร็วๆละกัน เพราะว่ามันติดง่ายมากนะทุกคนอ่ะแกะกันเลย ติดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ติดได้ไวแล้วก็ติดง่ายจริงๆค่ะ ถ้าคุณไปซื้อตาม iStudio นะคะ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายก็ให้เขาติดได้เลย หรือว่าจะเอามาติดเองแบบอุ้มนะคะ ก็แป๊บเดียวเสร็จนะ แล้วก็ติดได้พอดิบพอดีแบบนี้เลยค่ะ สิ่งแรกที่ต้องอธิบายก่อนว่าตัวไอ้เจ้าฟิล์มกระจกที่เป็นพื้นผิวกระดาษนะคะ ระดับความขุ่นของมันเนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่างฟิล์มกระจกใสนะคะ กับฟิล์มกระจกที่เป็นกันแบบด้านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะ มาส่องๆแล้วแบบเอ้ยมันไม่ได้ใสอะไรเงี้ย ก็เป็นปกตินะคะ ต้องบอกก่อนนะ ทีนี้ระดับต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการเขียนนั่นเอง เพราะว่าตัวนี้นะคะ ถ้าคุณเนี่ยเอานิ้วเนี่ยลากบนหน้าจอ คุณจะรู้สึกนะคะ ถึงความแบบสากๆนิดนึง แต่ตัวนี้ทำได้ดีนะเดี๋ยวอุ้มให้ดูกันใกล้ๆ สังเกตดูนะคะว่าความใสเนี่ยของตัวฟิล์มกระจกที่เป็นผิวกระดาษ มันจะดีกว่าฟิล์มกระดาษทั่วๆไปที่เราใช้งานกันแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันยังสามารถที่จะเอามาดูคอนเทนต์ยังเอามาเล่นเกมนะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกขุ่นขนาดหน้าหงุดหงิดนะ อย่างต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของการเขียนนะคะ แน่นอนเราซื้อฟิล์มกระจกที่เป็นผิวกระดาษแบบนี้ เราต้องอยากเขียนให้มันสนุกนะคะ แล้วจะบอกว่า feeling ในการเขียนนะ ดีมากจริงๆ เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูนะคะ สิ่งที่เราได้จากตัวนี้ค่ะ เราจะรู้สึกเหมือนเราเขียนบนกระดาษบนพวกแบบสมุดเรานะคะ แล้วก็อุ้มอยากให้ฟังเสียงนิดนึง ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่า แต่ว่าเสียงมันนะคะจะใช่เลยเหมือนกับที่เรานะคะวาดรูปหรือว่าเขียนนะบนสมุดของเราเลยแบบนั้นนะคะ นอกจากจะได้ feel แล้วตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ โดยก่อนที่มันเป็น Gen 2 เนาะมันมากับเทคโนโลยี PPF นะคะ Perfect Paper Feeling ค่ะ ก็คือให้ความรู้สึกนะที่ สมบูรณ์แบบในการเขียนบนกระดาษมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยนะคะในเรื่องของการถนอมนะหัวปากกามากยิ่งขึ้น เพราะว่าหลายๆคนชอบบ่นแล้วก็ถามเรื่องนี้นะคะ ว่าแบบเอ้ยถ้าเรามาเขียนบนฟิล์มที่มันพื้นผิวเป็นกระดาษแบบนี้ มันจะทำให้หัวปากกาพังง่ายหรือเปล่าคำตอบก็คือมีโอกาสนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าทาง HOGO เนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมานะทำให้รู้สึกว่ามันอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเขียนนะ คุณสามารถจะเขียนหรือคุณสามารถจะวาดรูปนะคะ เช่นสมมุติคุณจะเอียงปากกาลงปึ๊บ แบบนี้นะคะ ก็ยังได้ feel เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังสัมผัสเนี่ยตอบสนองอย่างรวดเร็วมากๆนะ อันนี้คือหัวแบบนี้ใช่ไหมสมมติลองใช้หัวแบบดินสอดูนะคะอุ้มลองระบายสีดู เห็นไหมเนี่ยมันยังตอบสนองกับน้ำหนักนะคะ ในการระบาย เช่นสมมติอุ้มกดหนัก มันก็จะเป็นสีเข้มใช่ไหมคะ ถ้าอุ้มเอาแบบบางๆ เดี๋ยวอุ้มเปลี่ยนเป็นสีขาวให้ดู เป็นบางๆ เห็นไหมมันก็จะยังไล่ตามน้ำหนักอย่างนี้ได้อยู่นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะกังวลว่าแบบเฮ้ยซื้อไปแล้วเวลาเราไปวาดรูปนะคะ มันจะส่งผลไหมเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่เห็นกันนะว่าถึงมันจะมีความแข็งแรงขึ้นนะคะ มีความหนามากกว่าตัวฟิล์มกระดาษ แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะลงเส้นนะคะ ลายเส้นอะไรพวกนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้เราเนี่ยวาดหรือว่าเขียนเนี่ยได้สนุกมากยิ่งขึ้นเยอะเลย ทีนี้อีก2อย่างที่ทุกคนอาจจะสงสัยค่ะว่าแบบเอ้ยเขียนดีแล้วแล้วยังสามารถเอามาเล่นเกมได้สบายๆตาไหมหรือว่าเวลาเราสัมผัสนะคะ เวลาที่เราปล่อย item หรืออะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าหงุดหงิดมือหงุดหงิดนิ้วบ้างหรือเปล่านะคะ มันจะมีความสักๆกว่าแบบที่มันเป็นกระจกใสนะอยู่บ้างนะคะ ต้องยอมรับแบบนี้แต่ว่าตัวนี้นะทำได้ดีกว่าไอตัวที่เป็นกระจกด้านหลายๆยี่ห้อเลยนะ ก็คือเวลาที่เราสัมผัสนะคะ หรือว่าเวลามุมมองต่างๆเห็นไหมคือมันจะมีองศานะคะของสีในการแสดงผลเนี่ยที่ใกล้เคียงกันนะไม่ได้ปรับลดทอนสีนะคะ หรือว่า ทำให้มุมมองแต่ละมุมมองเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะอันนี้ยอมรับว่าทำได้ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการแสดงผลนะมีความใสดีเลยแหละ แล้วถ้าคุณใช้เป็นฟิล์มกระดาษมานะคะ คุณจะหงุดหงิดเรื่องนี้มากนะในเรื่องของการเอามาเล่นเกมนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะและสำหรับคนที่สนใจนะคะ ตัว HOGO Paper Film Card นะ ฟิล์มกระจกพื้นผิวที่เป็นกระดาษนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีของหลากหลายรุ่นเลยที่เป็น iPad นะยกตัวอย่างเช่นของ iPad Pro 11 นิ้ว หรือว่า iPad Air 10.9 นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 990 บาทค่ะ และถ้าคุณใช้นะ iPad Pro นะคะ หน้าจอ 12.9 นิ้ว ราคาจะอยู่ที่ 1,090 บาท แล้วก็จะมีสำหรับรุ่นนะคะที่เป็น iPad mini 6 ด้วยนะคะ ตัวนั้นเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 850 บาทค่ะจริงๆทาง HOGO เองนะคะ ก็จะมีสินค้าเนี่ยที่เป็นของทั้ง iPad นะคะ iPad Series ต่างๆนะ รวมทั้งยังมีของ iPhone 13 13 Pro 13 Pro Max นะคะ ให้เลือกกันอีกด้วยค่ะ สามารถไปซื้อสินค้าของ HOGO ทั้งหมดนะได้ที่นะคะ iStudio จะมีสาขา Fashion Island ค่ะ The Mall งามวงวาน Robinson ตรัง แล้วก็ยังสามารถหาซื้อได้นะคะที่ iBeat แล้วก็ U-Store อีกด้วยเอาวันนี้ค่ะผมขอฝากนะสินค้าจาก HOGO นะคะ ไว้ประมาณนี้ลองใช้งานกันจริงๆ แล้วสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ ใต้คลิปนี้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สาขาที่เขาวางขายเดี๋ยวอุ้มขอใส่ไว้ใน description วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ